สถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพ ทิติชยาศรีดอกคำ ทีมข่าวเนชั่นทีวี รายงาน
น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับผู้ปกครองดูแลบุตรหลานของท่านนะครับ เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือครับเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ซึ่งตรงกับวันที่ 13 และ 14 กรกฎาคมนะครับสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคสมทบทุนในการไถ่ชีวิตโคกระบือ มอบให้คนตาบอดที่เป็นเกษตรกรและครอบครัว ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา ภายใต้เงื่อนไขที่คนตาบอดและครอบครัวห้ามนำโคกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิตแล้วไปฆ่าหรือขาย โดยครั้งนี้ทางสมาคมจะเดินทางไปไถ่ชีวิตโคกระบือณพบางกอกฟาร์มอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี 100 ตัว เป็นโคจำนวน 80 ตัวและกระบือ 20 ตัวนะครับ ท่านสามารถร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์ และช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้คนตาบอดทั่วประเทศ โดยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี เลขที่บัญชี 1038473316 ประเภทบัญชีกระแสรายวัน ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0899946656 หรือ 020366988 หรือทางแอปพลิเคชัน Line ID @tabc 2016 หรือสแกน QR Code ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ตามแต่จิตศรัทธานะครับ จะร่วมบริจาคเป็นตัวโคราคา 28,000 บาท กระบือราคา 30,000 บาท การทำบุญก็แล้วแต่จิตศรัทธา ซึ่งครั้งนี้นอกจากจะได้ช่วยเหลือชีวิตโคกระบือให้มีชีวิตใหม่ ก็ยังได้ช่วยส่งเสริมการประกอบอาชีพของคนตาบอดและครอบครัวด้วยครับ
ครับใครที่ไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ ไม่กินเนื้อวัวเหมือนผม จะชอบปล่อยวัวและควายใช้คำนี้แล้วกันโคกระบือนะครับก็บริจาคกันเข้ามาได้ เดี๋ยวเราพักกันอีกครั้งครับ ช่วงหน้ามาดูสรุปข่าวของกอเก้งกวนข่าว มีหลายเรื่องที่น่าสนใจหนึ่งในนั้น คือเรื่องของผ้าขาวที่เป็นวัตถุพยานในคดีสำคัญของคุณแตงโม